สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมยศจาก SNKR TODAY นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เราจะมาทำการแกะกล่องรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ของแบรนด์ Unpause กันครับ ซึ่งแบรนด์ Unpause เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์สัญชาติไทยอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมที่มีการปล่อยรองเท้าออกมานะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็น Unpause Atlas รุ่นแรกนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุง แล้วก็อันนี้จะเป็นรองเท้าวิ่งซีรีส์ใหม่นะครับ ซึ่งชื่อว่า Halley นั่นเองนะครับผม เป็นซีรีส์รองเท้าวิ่งสำหรับใส่แข่งขันแล้วก็ทำความเร็วนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็มีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนามาจาก Unpause Halley รุ่นเดิมๆนะครับ ให้มีน้ำหนักที่แบบเบาขึ้นเหมาะสำหรับใส่ซ้อมทำความเร็วหรือว่าใส่แข่งขันนะครับผม จนออกมาในชื่อว่า Halley Light นะครับผม ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็มีกล่องที่แบบว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะทำการแกะกล่องเนี่ยเรามาดูตัวกล่องคร่าวๆกันก่อนครับ บนกล่องเนี่ยจะเขียนคำว่า Halley Light นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Unpause นะครับที่เป็นตัว U อยู่นะครับผม ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรูปภาพสเก็ตนะครับ ก็มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับเป็นภาพสเก็ตของรองเท้า Unpause Halley Light รุ่นนี้นะครับผมก็เป็นรุ่นจากด้านล่างนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ตัวกล่องก็ดูดีนะครับผมเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีคำว่า Halley Light แล้วก็บอกไซส์ บอกชื่อสีนะครับสำหรับสีนี้เนี่ยจะเป็นสี Midnight บี เค เค นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีขาว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องสีเรื่องการออกแบบอะไรไปพร้อมๆกันนะครับผมรวมถึงตัวสเปคต่างๆด้วยนะครับผมแล้วก็รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยออกแบบโดยคุณณัฐพรนะครับผมก็ เป็นคนไทยในการออกแบบด้วยนั่นเองนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราทำการแกะกล่องกันเลย เมื่อเปิดออกมานะครับผมก็จะเห็น กระดาษแผ่นรองนะครับ ซึ่งด้านในตัวกล่องเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขยับ นิดนึงนะครับผมนี่ก็จะเป็น Master of Speed Project H นะครับผมก็ตัว H นี่ก็คือมาจากคำว่า Halley นั่นเองนะครับ ตัวกระดาษนะครับก็จะมีเขียนคำว่า Halley Light นะครับ นี่คือ Unpause Halley Light ครับผม เอาละสำหรับรองเท้า Unpause Halley Light รุ่นนี้นะครับผมและสีนี้ก็คือสี Midnight บี เค เค นะครับก็จะเป็นสีขาวล้วนแล้วก็มีประกายยามค่ำคืนนะครับผมซึ่งดีไซน์การออกแบบเนี่ยของรุ่นนี้นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาวหางฮัลเล่นะครับก็เลยมีการนำใช้ชื่อ ฮัลเล่เข้ามาใช้ในกับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนประกายดาวหางนะครับเป็นส่วนของแสงประกายเวลาดาวหางฮัลเล่เคลื่อนที่นะครับก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีความเร็วด้วยนั่นเองนะครับคอนเซปต์ก็เลยนำมาออกแบบด้วยประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหน้าผ้าของ Halley Light รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นหน้าผ้าตาข่าย mono mesh นะครับก็จะเป็นตาข่ายชั้นเดียวนะครับที่มีเส้นใยเหมือนพลาสติกนะครับมีความเหนียวนะครับแล้วก็มีการถักทอมานะครับถือว่ามีลวดลายที่สวยงามครับเป็นการออกแบบตามของดาวหางฮัลเล่นะครับผมน่าสนใจตรงในเรื่องของอ่าการระบายอากาศนะครับความแข็งแรงความกระชับเท้าเนี่ยเดี๋ยวต้องขอไปลองสวมใส่กันก่อนแล้วจะบอกได้ว่าจะมีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับเอาละมาดูตรงลิ้นรองเท้าลิ้นรองเท้าค่อนข้างบางนะครับขอบก็จะเป็นเหมือนผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของการ support อะไรนะครับก็จะต้องเน้นในเรื่องของน้ำหนักเบานะครับสำหรับรองเท้าสายทำความเร็วคู่นี้นะครับเชือกรองเท้านะครับก็จะเป็นแบบเหมือนปุ่มข้อดีก็คือสามารถมัดทบเดียวแล้วเอาอยู่แล้วก็ไม่หลุดง่ายนะครับล็อกกระชับได้ดีนะครับผมปลายเท้าก็จะมี mudguard ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของให้ตัว upper เนี่ยคงตัวนะครับแล้วก็ไม่กดตรงหน้าเท้าไม่กดตรงนิ้วเท้านะครับแล้วก็ป้องกันพวกเศษหินเศษอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมตรงส้นเนี่ยมาพร้อมกับการบุนวมนะครับด้านในก็จะมี heel counter บางๆอยู่นะครับไม่แข็งแรงมากนะครับก็น่าจะเป็นแค่การประคองแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีการ บุ นวมนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับล็อกส้นเท้านะครับผมแล้วก็มี runner loop มาให้นะครับ ก็ใครที่อยากกระชับข้อเท้ามากๆนะครับก็ร้อย runner loop เข้าไปนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวหน้าผ้าเนี่ย มีความบางนะครับสามารถมองเห็นด้านในนะครับผมแล้วก็ มีลวดลายที่สวยงามนะครับเอาละมาถึงในส่วนของพื้นชั้นกลางนะครับพื้นชั้นกลางของรุ่นนี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่า Solar Storm E สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งจะเป็นส่วนผสมของ อี วี เอ กับ ที พี อี อี นะครับผมโดยชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยจะมีความหนาแน่นที่ไม่เหมือนกันครับเราจะเห็นได้เลยว่าสีโฟมชั้นบนเนี่ยจะมีความเข้มมากกว่าสีชั้นล่างนะครับซึ่ง ชั้นบนเนี่ยจะออกแนว firm มากกว่านะครับ มีความหนาแน่นมากกว่า ด้านล่างนี่จะเหมือนจะนุ่มกว่านะครับ ก็จะมีการวางรูปแบบที่แบบ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการใส่แผ่นคาร์บอนแบบเต็มความยาวเท้านะครับ ซึ่งก็จะมีความโค้งที่หน้าเท้าตรงนี้นะครับ ผมตามรอยที่เรามองเห็นเลยนะครับ จนไปถึงส้นเท้าเนี่ยแผ่นคาร์บอนนะครับก็จะช่วยในเรื่องของความมั่นคงเสริมแรงส่งคืนนะครับ ส่วนตัวโฟมเนี่ยก็มีคุณสมบัติน้ำหนักเบา มีความนุ่มรองรับแรงกระแทก แล้วก็มีแรงส่งคืนที่ดีนะครับ ผมก็เป็นการออกแบบแล้วก็พัฒนาสูตรของโฟมเนี่ยเพื่อตอบโจทย์สำหรับวันแข่งขันแล้วก็สายทำความเร็วนะครับสำหรับ feeling เนี่ยเดี๋ยว จบจากคลิปวิดีโอแกะกล่องนี้ต้องขอไปลองกันอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละมาดูตรงพื้นด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเจาะคว้านเนื้อโฟมออกนะครับ ผมก็จะเผยให้เห็นแผ่นคาร์บอนด้านในนะครับผมซึ่งแผ่นคาร์บอนด้านในก็อย่างที่บอกก็คือเป็น ลักษณะ S curve นะครับ แล้วก็แบบเต็มความยาวเท้า ตัวพื้นชั้นนอกจะเป็น ยู พี ยู Super Grip Outsole นะครับ ก็คือเป็นวัสดุที่ยึดเกาะได้ดีนะครับ ก็มาพร้อมกับลวดลายที่สวยงามนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นตามแบบสเก็ตที่อยู่ด้านล่างของตัวกล่องนะครับ สำหรับสี Midnight บี เค เค เนี่ยพื้นชั้นนอกก็จะเป็นสีขาวล้วนนะครับ ก็ให้ความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ โดยหลักเนี่ยก็จะวางตรงหน้าเท้าเป็นหลัก แล้วก็มีโลโก้ Unpause วางอยู่นะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำหนักของรุ่นนี้นะครับในไซส์ สิบ ยู เอส ผู้ชายเนี่ย เท่าที่ผมชั่งมานะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสำหรับสายทำความเร็วนะครับ สายแข่งขันเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้จะมี drop อยู่ที่ แปด มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้า สามสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ส้นเท้า สามสิบเก้า มิลลิเมตร ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ สามารถเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ Unpause Running Shoe นะครับผมเพื่อไปสอบถามแล้วก็ดูร้านค้าตัวแทนจำหน่ายต่างๆ อย่างเป็นทางการได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้วางจำหน่ายอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ Feeling รุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวต้องขอไปลองกันสักพักหนึ่งก่อน แล้วก็จะกลับมารีวิวประสิทธิภาพอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนของความรู้สึกการใช้งานต่างๆของรองเท้ารุ่นนี้กันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ หากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามารับชมและถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของทาง SNKR Today นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR Today ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ